มีคนสอบถามเข้ามาว่าสัญญากู้ที่กำหนดว่าถ้าลูกหนี้ไม่จ่ายหนี้ให้ทางเจ้าหนี้ไปดำเนินการแจ้งความได้เนี่ยนะครับ สามารถบังคับใช้ได้หรือไม่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสัญญากู้เนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยเป็นสัญญาทางแพ่งนะ อะไรที่มันเป็นทางแพ่งเนี่ยมันจะไม่ผิดในส่วนของกฎหมายอาญาเว้นเสียแต่มีเจตนาฉ้อโกงมาตั้งแต่ต้นนะครับ ไปหลอกกู้ยืมเงิน เช่นบอกว่าจะเอาไปลงทุนแล้วไม่ได้เอาไปลงทุนจริง หรือบอกว่าจะเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์โน่นนี่นั่น แต่ไม่ได้เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์นั้นนะฮะอย่างนี้อาจจะเข้าข่ายคดีอาญาแต่ถ้าเป็นยอดหนี้ที่คิดดอกเบี้ยนะครับ แม้สัญญาเนี่ยจะเขียนว่าให้ไปดำเนินการแจ้งความได้ ก็ไม่สามารถไปดำเนินการแจ้งความได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการดำเนินการแจ้งความเนี่ยเป็นไปโดยผลของทางกฎหมาย กฎหมายเนี่ยต้องเข้าองค์ประกอบให้สามารถดำเนินการคดีอาญาได้ ไม่ใช่เป็นไปโดยสัญญานะครับ สัญญากำหนดให้ไปแจ้งความเนี่ยใช้บังคับไม่ได้แล้วอีกอย่างนะฮะการใดที่กฎหมายนะฮะ เป็นวัตถุประสงค์ที่ต้องห้ามโดยกฎหมายนะครับ แล้วก็ขัดต่อความสงบเรียบร้อยเนี่ยนะฮะไอ้ข้อบังคับนั้นเนี่ยใช้ไม่ได้นะฮะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 150 นะฮะตามมาตรา 150 นะครับใช้บังคับไม่ได้เพราะว่าเป็นการขัดต่อกฎหมายนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะฮะสรุปนะครับข้อสัญญาที่กำหนดให้ไปดำเนินการแจ้งความได้นะฮะในสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยใช้บังคับไม่ได้นะครับ ต้องไปดำเนินการฟ้องร้องคดีทางแพ่งเอาเองนะฮะฟ้องร้องแพ่งเอาในภายหลังนะครับ เอาละถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ สวัสดีครับ